ความนานในการจูบ
อ่าใช่ใช่
แบบ French kiss ใช่ไหมซึ่งทางการฝรั่งเศสเนี่ยก็เลยออกกฎหมายมาว่าคุณห้ามจูบกันบนชานชาลารถไฟ
ห้ามใส่กางเกงสีชมพูใน
สีอะไรนะ
สีชมพู
ได้ยินว่าห้ามใส่กางเกงหมีภู
ห้ามใส่กางเกงสีชมพูหลังเที่ยงวันอาทิตย์
ถ้าบ้านคุณเนี่ยมีลูกน้ำยุงลายอยู่ในกระถางที่มีน้ำขังหรืออะไรก็ตามเนี่ยแล้วเขาตรวจเจอเขาจะมาสุ่มตรวจนะเขาจะปรับตัวละ100เหรียญ
Thanks God it's Sunday.
อาทิตย์นี้มีเรื่องเล่า สวัสดีครับกลับมาพบกับรายการอาทิตย์นี้มีเรื่องเล่าอีกแล้วนะครับในช่อง Sunday ของเรา EP นี้เป็น EP ที่ 69 แล้วนะครับซึ่ง EP ที่แล้วเนี่ยเราได้มาเล่าถึงผลิตภัณฑ์ทางการเงินตัวหนึ่งนะซึ่งมันก็คือตัว Buy Now Pay Later หรือว่าใช้ก่อนจ่ายทีหลังเนี่ยใครยังไม่ได้ดูก็กลับไปดู EP ที่แล้วได้นะครับแต่ EP นี้มันน่าจะเข้ากับเทศกาลนิดนึงเพราะว่าน่าจะปล่อยตอนปลายปีเนอะเดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังว่ามันมีกฎหมายอะไรบ้างที่น่าสนใจเวลาเราไปเที่ยวไปทำงานหรือว่าเดินทางในช่วงนี้ที่เป็นช่วงเฟสทีฟของปีเนี่ยจะได้รู้ว่าถ้าเราไปประเทศนี้มันจะมีสิ่งแบบนี้ด้วยนะโดยวันนี้เราจะมาเล่าเรื่องของกฎหมายแปลกๆในต่างประเทศกันครับเดี๋ยวมาเริ่มที่เรื่องแรกเลยครับประเทศสิงคโปร์อันนี้เป็นประสบการณ์ตรงจากผมเองซึ่งผมเคยทำงานที่นู่นประมาณ 2-3 ปีก่อนที่จะย้ายไปประเทศหนึ่งนะ มันมีอยู่ประมาณผมมีหลายข้อมากแต่ว่าเดี๋ยวจะเล่าสัก3ข้อแล้วกัน ข้อที่1เลยคือกฎหมายในการพูดในที่สาธารณะซึ่งที่สิงคโปร์เนี่ยถ้าคุณจะเหมือนประท้วงอ่ะพูดง่ายๆคุณเหมือนคุณประท้วงเนี่ยคุณจะมาลงถนนเหมือนที่ไทยหรือที่อื่นๆไม่ได้นะจะมา
ใช่ไม่ได้
free speech ยกป้ายอะไรเงี้ยไม่ได้ที่สิงคโปร์เนี่ยจะมีสวนสาธารณะอันหนึ่งนะครับชื่อว่าฮองลิมพาร์คนะครับเป็นสวนสาธารณะที่จะอยู่ใจกลางเมืองเลยนะระหว่างสถานีคลาร์คคีกับสถานีไชน่าทาวน์ซึ่งในมุมของฮองลิมพาร์คเนี่ยมันจะมีมุมหนึ่งที่ชื่อว่า Speaker Corner Speaker Corner เนี่ยมันจะเป็นเวทีเหมือนให้คุณจัดขึ้นไปการแสดงนิทรรศการก็ได้รวมทั้งการประท้วงแต่มันจะมีกฎอยู่ว่าถ้าคุณอยากจะมาประท้วงหรืออยากจะมาพูดอะไรในที่สาธารณะเนี่ยคุณต้องไปขออนุญาตทางสถานีตำรวจก่อนซึ่งคุณต้องไปลงทะเบียนล่วงหน้า30วันที่สถานีตำรวจที่ชื่อว่าเปต้าเยอะนะครับโดยจะมีกฎเหมือนกันนะอย่างเช่นกิจกรรมที่คุณทำเนี่ยต้องระหว่าง 7 โมงถึงทุ่มนึง2เนี่ยห้ามใช้เครื่องขยายเสียง3เนี่ยจะต้องเป็นพลเมืองสิงคโปร์เท่านั้นที่จะมาถึงที่จะเกณฑ์เข้ามาได้อะไรประมาณนี้4ห้ามติดป้ายก่อความรุนแรง5ห้ามมีสื่อลามกอนาจาร6ภาษาที่ใช้จะต้องเป็นภาษาอังกฤษภาษามาเลย์ภาษาจีนภาษาทมิฬเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีกฎแบบนี้เกิดขึ้นด้วยในการประท้วงที่สิงคโปร์ซึ่งตอนนั้นอ่ะผมทำงานใกล้ๆตึกนั้นพอดีแล้วผมก็มองมาทุกวันแบบ ประท้วงกันน่ารักดีนะ อันนี้อันที่หนึ่งนะครับที่เรารู้สึกว่าโอเคมันน่าสนใจดีอันที่สองอันนี้อาจจะรู้ๆกันหลายคนแล้วก็คือที่ประเทศสิงคโปร์เนี่ยห้ามเคี้ยวหมากฝรั่ง
ใช่
ผมเคยไป มาเลก็คือ แล้วไปซื้อหมากฝรั่งกลับมาสิ่งที่โดนตำรวจตรงนั้นนะตรวจอันแรกคือหมากฝรั่ง แต่ว่าเขาก็ใจดีนะเขาไม่ได้ปรับเขาแค่ยึดว่าเขาห้ามเคี้ยวหมากฝรั่งเขามีเหตุผลที่ว่าหมากฝรั่งเนี่ยมันเป็นตัวที่ทำให้บ้านเมืองเขาสกปรกไม่สวยทำความสะอาดก็ยากโดยที่ถ้าเกิดเขาจับได้เนี่ยเขาจะมีข้อปรับในมูลค่าถ้าจะไม่ผิดประมาณ 1,000 เหรียญ สิงคโปร์ดอลลาร์นะครับหรือประมาณเท่าไหร่ 25,000 บาทป่ะ 25,000 บาทอะไรประมาณนี้อ่ะอันนี้อันที่สองอันที่สามอีกอันหนึ่งแล้วกันแถมให้สำหรับคนที่อาจจะไปใช้ชีวิตนานๆหรือไปเที่ยวนานๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วต้องไปเช่าบ้านอยู่นะครับมันจะมีฤดูด้วยที่เขาส่งตำรวจมาตรวจที่บ้านคุณถ้าบ้านคุณเนี่ยมีลูกน้ำยุงลายอยู่ในกระถางที่มีน้ำขังหรืออะไรก็ตามเนี่ยแล้วเขาตรวจเจอเขาจะมาสุ่มตรวจนะเขาจะปรับตัวละ100เหรียญก็คือทุกคนต้องแบบโอเคไม่มีน้ำขังต้องคว่ำจานโน่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่มันมาข้อดีเหมือนกันนะเพราะว่าถ้าคุณอยู่ในเมืองเนี่ยคุณจะไม่ค่อยเจอยุงเลยในสิงคโปร์ซึ่งการรักษาโรคไข้เลือดออกในที่นู่นก็จะใช้ค่าใช้จ่ายที่สูงนะครับเขาเลยเลือกใช้วิธีนี้เลยซึ่งอันนี้ก็เป็น3อันที่ผมรู้สึกว่าไปเจอมาแล้วก็น่าสนใจดีอยากจะมาเล่าให้ฟังครับซึ่ง สิงคโปร์เนี่ยเขาก็เลยล้อตัวเองนะอันนี้ทิ้งท้ายนิดนึงเพราะว่าเขาล้อตัวเองว่าสิงคโปร์ is a fine country fine F I N E fine เนี่ยมันแปลว่าดีใช่ไหม fine อะไรเงี้ยแบบสิงคโปร์เป็นประเทศที่ดีนะหรือสิงคโปร์เป็นประเทศที่มีค่าปรับเยอะมาก fine อีกมุมนึงก็แปลว่าค่าปรับเหมือนกันอะไรประมาณนี้ก็จะมีสติกเกอร์ล้อตัวเองอยู่ในประเทศนี้เต็มไปหมดเลยอะไรอย่างนี้ครับสิ่งที่เคยเจอมาของประเทศสิงคโปร์3อัน
โอเคทีนี้จากที่ฟังพี่นะทั้งหมดเนี่ยพอจะ crack ได้ว่าเขาน่าจะเป็นประเทศหนึ่งที่ concern เรื่องทัศนียภาพ ประมาณหนึ่งหมายถึงว่าเมืองต้องสวยต้องดูสะอาด
ปลอดภัย
ปลอดภัยมันก็เลยเหมือนเป็นอีกกฎหมายหนึ่งที่มิกไปเจอมาคือเรื่องของการห้ามเปลือยกาย
ที่สิงคโปร์
ใช่จริงๆเนี่ยห้ามเปลือยกายเนี่ยที่ไหนคิดว่าก็คงห้ามหมดแหละค่ะถ้าเป็นที่สาธารณะแต่ที่สิงคโปร์เนี่ยคือห้ามเปลือยกายแม้คุณจะอยู่ในเคหสถานหรือพื้นที่ส่วนตัวของตัวเองก็ห้าม คือเราอาจจะเคยดูหนังฝรั่งเนาะดูหนังฝรั่งเนี่ยการที่ผู้หญิงเปลือยผ้าแล้วมีผู้ชายฝั่งตึกฝั่งตรงข้ามเห็นเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นเรื่องผิดกฎหมายอะไรถูกไหมคะแต่ที่สิงคโปร์เนี่ยถ้าเขาเห็นปุ๊บเนี่ยผิดกฎหมายเพราะใช่เพราะเขาบอกว่า
ครับ เหรอ
เหมือนประมาณว่าเขาก็ต้องการรักษามาตรฐานเรื่องของศีลธรรมการที่คุณเปลือยกายให้คนอื่นเห็นเนี่ยมันถือว่าแบบมีโทษปรับ
เหรอนี่ไม่เคยรู้เลยอยู่มา 3 ปี
ใช่ ปรับถึง 2,000 ดอลนะคะดอลลาร์สิงคโปร์ใช่
2,000 ดอลลาร์ 50,000 บาทนะครับ
ใช่ 2,000 ใช่
อืม
แล้วก็อีกประเทศหนึ่งนะคะเป็นประเทศในแถบเอเชียเนี่ยแหละแต่ก่อนอื่นจะอยากถามพี่ณก่อนว่าปกติพี่ณไปเที่ยววัดบ้างไหมคะ
ไปครับ
เวลาพี่ณไปเที่ยววัดเนี่ยพี่ณเคยเห็นคนที่เขาถ่ายรูปหรือว่าเซลฟี่กับรูปปั้นพระพุทธรูปอะไรอย่างเงี้ยเคยเห็นไหมคะ
โอ้ที่ไทยเนี่ยครับเพียบเลยครับ
เยอะ ใช่แต่สิ่งนี้มันจะต้องไม่เกิดขึ้นที่ประเทศศรีลังกา
ทำไมอ่ะ
ใช่เพราะเขาบอกว่าประเทศศรีลังกาเนี่ยเขามีกฎหมาย ห้ามสักรูปพระพุทธเจ้า
ห้ามสัก
ใช่แล้วก็ห้ามเซลฟี่คือไปประเทศเขาเนี่ยห้ามแบบเซลฟี่กับพระกับอะไรเงี้ยที่เป็นพระพุทธรูป
อ๋อเหรอ
ห้ามเด็ดขาดเพราะเขาบอกว่ามันถือเป็นการดูหมิ่นศาสนาพุทธมิกจะมีเคสตัวอย่างแล้วกันอยากยกตัวอย่างให้สัก3เคสคือในปี 2013 เนี่ยเจ้าหน้าที่ศรีลังกาเนี่ยเขาได้มีการปฏิเสธนักท่องเที่ยวชาวอังกฤษคนหนึ่งที่เขามีการแบบสักพระพุทธเจ้าบนตัวแล้วก็มีการพูดจาดูหมิ่นทีนี้เขาก็รู้สึกว่าผู้ชายคนนี้อาจจะเป็นอันตรายต่อศาสนาแล้วก็ต่อชาวศรีลังกาได้หรือแม้กระทั่งเคสปี 2012 นะคะที่ชาวฝรั่งเศสเนี่ยก็ถูกลงโทษเหมือนกันเพราะเขามีการแบบถ่ายรูปจูบพระพุทธรูป
ฮะ
ใช่
โอเค
จูบพระพุทธรูปก็เลยแบบมีการแบบขับไล่เหมือนกันนะคะแล้วก็หรือแม้ในปี 2010 นะคะนักร้องนะคะแรปเปอร์เอกอนนะคะก็มี
อ๋อ
MV พระพุทธรูปอยู่ใน MV ก็เลยใช่ก็เลยมีการโดนแบนปฏิเสธวีซ่าในการเข้าศรีลังกาก็คือคนเขาก็ไม่สามารถเข้าศรีลังกาได้นะคะ
โดนแบนเลยเหรอ่ะ โอ้โหโหดว่ะ โอเคครับโอเคไปต่อกันอีกที่ประเทศหนึ่งเลยนะกันนะครับในหมวดของการท่องเที่ยวเนี่ยถ้าเกิดมีใครได้ไปประเทศนี้ก็คือประเทศกรีซนะมันจะมีกฎ อย่างหนึ่งเหมือนกันว่าห้ามใส่ส้นสูงเข้าโบราณสถานบางที่ด้วยเขาให้เหตุผลว่าการที่ใส่ส้นสูงเข้าโบราณสถานบางที่เนี่ยอาจจะเป็นการทำลายโบราณสถานนั้นๆอาจจะเป็นเรื่องพื้นเรื่องการเดินอะไรเงี้ยหรือว่าอาจจะเป็นเรื่องอุบัติเหตุด้วยนะครับโดยที่ปี
พื้นผิว
2009 นะครับคุณเอลานีคอกาผู้อำนวยการการจัดแสดงโบราณวัตถุเนี่ยได้ออกมาประกาศว่านักท่องเที่ยวเนี่ยจะต้องไม่สวมรองเท้าส้นสูงซึ่งทำลายโบราณสถานและพื้นผิวของโบราณสถานนั้นนะครับเพราะว่ามันถ้าเกิดคุณใส่ไปนานๆมันจะเป็นการทำลายพื้นผิวอย่างช้าๆนะโดยที่เราไม่ได้รู้ตัวแล้วก็จะทำให้โบราณสถานของเขาเนี่ยเสียหายไปด้วยถ้าใครไปประเทศกรีซก็ระวังกันนิดนึงไปต่อกันอีกประเทศหนึ่งเลยแล้วกันคือประเทศฝรั่งเศสซึ่งเขาบอกว่าถ้าไปฝรั่งเศสเนี่ยเวลาไปว่ายน้ำผู้ชายเนี่ยห้ามใส่กางเกงว่ายน้ำที่หลวมๆหรือผู้หญิงห้ามใส่ชุดว่ายน้ำที่เป็นเส้นอะ G-string อะไรอย่างเงี้ยให้ใส่ชุดว่ายน้ำที่คลุมตัวเท่านั้นโดยเขาให้เหตุผลว่าถ้าคุณใส่ชุดว่ายน้ำที่หลวมๆเนี่ยมันอาจจะทำให้อนามัยของสระว่ายน้ำไม่ดีหมายความว่าสมมติถ้าเกิดคุณเคยเห็นพวกเกงเซิร์ฟใช่ไหมที่มันหลวมๆเดินไปแล้วมันสามารถเดินไปที่ไหนก็ได้อะที่ไม่ใช่สระว่ายน้ำอะถ้าคุณใส่ชุดว่ายน้ำที่เป็นเกงในตัวเดียวคุณอาจจะไม่ได้ไปทั่วถึงขนาดนั้นนึกออกว่าแล้วพอคุณเป็นบ็อกเซอร์คุณไปเดินโน่นนี่นั่นแล้วกางเกงมันอาจจะมีสารปนเปื้อนกลับมาแล้วมาลงสระอย่างเงี้ยทำให้อนามัยของคนที่ใช้งานมันไม่ดีเขาก็เลยมีกฎที่ว่าถ้าคุณใส่ชุดว่ายน้ำลงไปในสระคุณต้องใส่ชุดว่ายน้ำจริงๆเท่านั้นเช่นเดียวกับ
อ่า ปนเปื้อน
G-string เหมือนกันนะครับก็เลยลองดูแล้วกันว่าถ้าเกิดคุณไปฝรั่งเศสแล้วคุณมีโอกาสได้ไปว่ายน้ำอะไรเงี้ยมาพิมพ์มาบอกกันหน่อยว่าเดี๋ยวนี้ยังเป็นอย่างนี้อยู่หรือเปล่านะครับอันนี้ก็เป็นอีกกฎหนึ่งของฝรั่งเศสที่เราเจอมามีอีกอันหนึ่งเรื่อง French Kiss คุณรู้จัก French Kiss ใช่ไหม French Kiss อะ
รู้ค่ะเป็นการจูบแบบ ดูดดื่มลึกซึ้ง
ใช่ ซึ่งมันมีความนานในการจูบแบบ French kiss ใช่ไหมซึ่งทางการฝรั่งเศสเนี่ยก็เลยออกกฎหมายมาว่าคุณห้ามจูบกันบนชานชาลารถไฟด้วยเหตุผลที่ว่าการจูบกันบนชานชาลารถไฟเป็นการล่ำลาอะไรอย่างเงี้ยมันจะทำให้รถไฟ
ใช่ใช่
delay แล้วเกิดอันตรายเขาก็เลยออกกฎว่าถ้าคุณไปอยู่บนชานชาลาของฝรั่งเศสคุณห้ามจูบกันเขาจะมี
อ๋อ
kissing zone สำหรับการจูบล่ำลากันเลยทีเดียวอะไรประมาณนี้
ก็คือไลฟ์เสร็จก่อน
ซึ่ง เราก็ไม่ได้ไปมันหลายปีแล้วนะเราก็ไม่รู้ว่าเดี๋ยวนี้มันเป็นยังไงนะครับถ้าเกิดมีใครไปเดี๋ยวนี้เราก็อยากรู้เหมือนกันมาอัปเดตให้ฟังหน่อยละกันว่ามันเป็นยังไง
ว่ายังเห็นใครจูบลากันก่อนขึ้นรถไฟไหมอะไรอย่างงี้
ใช่ใช่ที่อิตาลีก็มีคล้ายๆกันนะครับแต่ว่าห้ามจูบกันบนรถแต่จริงๆนะถ้าคุณขับรถแล้วคุณจูบกันนะ
ก็ไม่ควรอยู่ดีใช่
มันก็ไม่ควรป่ะมือถือก็ห้ามเล่นเลยใช่ไหมเขาก็เลยมีกฎหมายว่าห้ามคู่รักจูบกันบนรถนะครับอย่างเช่นที่เมืองอีโบลิเนี่ยคือถ้าคุณจูบกันเนี่ยมันมีโอกาสที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุเสียชีวิตเป็นการประมาทในการขับขี่ได้เขาก็เลยมีกฎว่าถ้าคู่รักอยู่บนรถคุณห้ามจูบกันแล้วถ้าเกิดจอดก็ไม่น่าได้ป่ะ
ไม่ได้ไม่ได้เพราะเขาห้าม
ถ้าทรงนี้มา
ใช่ใช่เพราะว่าเหมือนไปมันมีข้อมูลหนึ่งด้วยว่าการจูบอ่ะบนรถมันอาจจะทำให้คนขับอ่ะเสียสมาธิเพราะว่าเราอย่าลืมว่าสำหรับบางคนนะคะการจูบมันอาจจะไปกระตุ้นอารมณ์บางอย่างแล้วก็ไม่มีสมาธิขับรถแล้วทีนี้
อืม อ๋อมันจะมากกว่าจูบ
ใช่มันจะมากกว่าจูบใช่ส่วนอีกประเทศหนึ่งที่มีคิดว่าคนไทยน่าจะอยู่เยอะพอสมควรเพราะว่าคนรู้จักมิกหลายๆคนอยู่ที่นั่นถือว่าเป็น list ที่คนไทยอยากไปมากที่สุดนั่นก็คือประเทศออสเตรเลียนะคะโดยข้อห้ามที่แวบแรกเห็นแล้วก็ตกใจว่า อะไรแบบนี้มันเป็นข้อห้ามหรือเป็นกฎหมายได้ด้วยหรอนะคะก็คือเรื่องของการห้ามใส่กางเกงสีชมพูใน
สีอะไรนะ
สีชมพู
ได้ยินว่าห้ามใส่กางเกงหมีภู
ห้ามใส่กางเกงสีชมพูหลังเที่ยงวันอาทิตย์แต่ข้อห้ามนี้มันมีแค่ในรัฐวิกตอเรียนะคะโดยเขาบอกว่าการห้ามสวมใส่เสื้อผ้าสีสดใสหลังเที่ยงวันอาทิตย์หรือที่ เขาชาววิกตอเรียเนี่ยเขานับถือกันว่าเป็นวันซาบาโต
ทำไมอ่ะคืออะไรอ่ะ
วันซาบาโตเนี่ยอธิบายนิดหนึ่งว่ามันเป็นวันสำคัญทางศาสนานะคะทางศาสนายูดาห์แล้วก็ศาสนาคริสต์เขาบอกมันเป็นวันที่พระเจ้าสร้าง ดินและฟ้าสร้างโลกเสร็จแล้ว
อืม
ก็เหมือนเป็นวันพักวันหนึ่งวันนี้เขาก็เลยเหมือนเป็นวันที่ต้องให้เกียรติอะไรอย่างเงี้ยซึ่งปัจจุบันเนี่ยคิดว่าจากในเว็บไซต์ที่เขามีการ discuss กันเนาะเขาบอกว่ามันไร้สาระไม่มีใครทำกันหรอกแต่ว่ามันก็ยังมีบางคนที่เข้ามายืนยันว่ามันยังมีธรรมเนียมปฏิบัติอาจจะไม่ได้แง่ของกฎหมายแต่เป็นธรรมเนียมปฏิบัติที่เขายังทำกันอยู่ในรัฐนี้อย่างนั้นก็คิดว่าแปลกเพราะว่าบ้านเราก็ทำกันทุกคนอยู่แล้วคือเรื่องของการเปลี่ยนหลอดไฟ
ครับ
หรือการซ่อมไฟฟ้าอะไรด้วยตัวเองที่ออสเตรเลียเนี่ยเขาห้ามเปลี่ยนหลอดไฟด้วยตัวเองถ้าพี่ณไม่มีใบอนุญาตเนี่ยไปอยู่ออสเตรเลียเนี่ยเปลี่ยนหลอดไฟด้วยตัวเองไม่ได้
อ่ะ หลอดอย่างเงี้ยนะ
ใช่ใช่เพราะเขาบอกว่าเขาซีเรียสเรื่องความปลอดภัยของการใช้ไฟฟ้า ถึงแม้จะเป็นเรื่องเล็กน้อยเช่นการเปลี่ยนหลอดไฟก็ตามนะคะเพราะว่าหากต้องการเปลี่ยนเนี่ยจะต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มีช่างเนี่ยเข้าที่เขาได้รับการฝึกอบรมแล้วก็ยังงงอยู่ว่าเปลี่ยนหลอดไฟต้องอบรมด้วยเหรอก็ต้องให้
หลอดหรือเขาหลอดไฟเขาไม่เหมือนเราเขาอาจจะเป็นหลอดแบบ
ไม่ชัวร์
สุดยอดเทคโนโลยีหรือเปล่า
แต่อยากให้มาเล่าให้ฟังเพราะว่าคิดว่าคนที่ดูอยู่อาจจะมีบางคนที่เคยไปออสเตรเลียหรือมีคนรู้จักอยู่ออสเตรเลียก็อยากให้มาเล่าให้ฟังเหมือนกันว่ามันจริงเหรอที่ไปห้ามเปลี่ยนหลอดไฟด้วยตัวเอง
ก็อยากรู้เหมือนกันถ้ามีใครผ่านไปผ่านมาดูอยู่มาพิมพ์บอกกันหน่อยนะครับว่าข้อนี้เป็นข้อจริงไหม
ใช่ ใช่ ใช่แต่ว่าก่อนจะไปก็ใครกำลังจะไปก็อย่าเพิ่งแบบไปทะเลอะทะล่าหรือไปทะลึ่งทำเองนะคะไปอยู่บ้าน host บ้านใครอย่างเงี้ยก็อย่าไปเปลี่ยน
โอเค เรามาลองสรุปข้อห้ามในข้อมูลที่เราหามาเลยแล้วกันนะครับเริ่มที่ประเทศสิงคโปร์เลยสรุปข้อห้ามคือเยอะมาก <laughs> เยอะมากคุณไปลองอ่านเองแล้วกันมีสติ๊กเกอร์เราตัวเองด้วยแต่ว่าที่เราไปหามาเนี่ยอยากมาเล่าให้ฟังก็จะมี3ข้อนี่แหละก็คือเรื่องหมากฝรั่งเรื่องยุงเรื่องการประท้วงในที่สาธารณะอะไรเงี้ยแต่เราคิดว่าคุณคงไปเที่ยวไม่ได้ประท้วงกันหรอกมีศรีลังกาใช่ไหมห้ามเซลฟี่กับพระพุทธรูปมีกรีซ ห้ามใส่ส้นสูงเข้าโบราณสถานบางที่ไปเช็คกันดีๆมีฝรั่งเศสเรื่องการว่ายน้ำและชุดว่ายน้ำจะต้องเหมาะสมต้อง proper อย่าใส่ G-string อย่าใส่ชุดหลวมๆมันมีผลเรื่องอนามัย มี เรื่องจูบบนชานชาลารถไฟ ก็ห้ามเหมือนกันที่อิตาลีจะมีเรื่องการจูบของคู่รักบนรถก็จะเป็นข้อห้ามและสุดท้ายก็คือออสเตรเลียก็คือการใส่กางเกงสีชมพู หลังบ่ายวันอาทิตย์แล้วก็การเปลี่ยนหลอดไฟด้วยตัวเองอันนี้ไม่แน่ใจเดี๋ยวลองอยากรู้คอมเมนต์เหมือนกันนะครับซึ่งเนื้อหาหลักๆเราก็ประมาณนี้ ใครที่กำลังจะไปเที่ยวต่างประเทศในช่วงนี้ก็ ลองดูดีๆนะครับซึ่งกฎบางอันเนี่ยเวลาคุณไปเที่ยวคุณอาจจะไม่รู้ก็ได้มันมีอันนึงด้วยญี่ปุ่นอ่ะเวลาคุณไปขับรถอ่ะแล้วคุณเจอสัญลักษณ์บางอย่างเวลาลงสะพานคุณต้องจอดสนิทด้วยนะไม่ใช่แบบอ๋อไม่มีรถไปเลยอย่างเงี้ยคุณอาจจะเห็นคลิปบน
ใช่
YouTube มันจะมีคนมาจับคุณเลยนะครับถ้าเช่ารถไปขับขวาก็จริงอย่างเงี้ยมันเหมือนกันแต่ว่าบางทีมันจะมีกฎที่เขาสอบใบขับขี่ญี่ปุ่นโคตรยากคุณมันไม่ใช่ประเทศแล้วอ่ะพูดง่ายๆโอเคตอนนี้ก็ปลายปีแล้วนะครับใครมีแพลนเที่ยวก็ลองดูไว้นะครับเผื่อคลิปนี้มีประโยชน์กับคุณไม่มากก็น้อยนะเวลาไปอยู่ในเมืองของคนอื่นเนี่ยก็เข้าเมืองตาหลิ่วก็ต้องหลิ่วตาตามนะครับเขามีกฎอะไรก็อย่าไปแหกของเขาจะได้เป็นพลเมืองของโลกที่ดีในการไปเที่ยวประเทศนั้นๆนะครับแล้วก็ถ้า ใครกำลังมองหาประกันสุขภาพที่ซื้อไว้ลดหย่อนปลายปีเนี่ยที่ Sunday ของเราก็ขายนะครับ ช่องเราก็คือช่องของบริษัท Sunday นะครับก็สามารถไปหาซื้อประกันสุขภาพได้ที่ easysunday.com นะครับลดหย่อนภาษีสูงสุด 25,000 บาทมั้งถ้าจะไม่ผิดแล้วก็เรามีโค้ดแจกด้วยจากช่องเราก็คือถ้าคุณใส่โค้ด SundayThailandYouTube เนี่ยลดไปเลยจากหน้าเว็บ 10% นะครับแล้วก็ปีใหม่นี้ไม่แน่ใจเทปนี้น่าจะออกก่อนช่วงคริสต์มาสนะก็ขอให้ทุกคนเดินทางปลอดภัยไม่มีอันตรายใดๆไปเที่ยวอย่างปลอดโปร่งนะครับแล้วก็ถ้าใครชอบเนื้อหาประมาณนี้อยากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานก็เราจะขอบคุณพระคุณเป็นอย่างยิ่งสำหรับช่องเล็กๆของเรา
ใช่ใช่ค่ะ ค่ะก็อย่าลืมนะคะถ้าใครชอบคอนเทนต์ประมาณนี้นะคะไม่อยากให้พลาดนะคะเพราะเรามีมาให้ ชมกันทุกสัปดาห์เนาะสัปดาห์หน้าจะเป็นเรื่องของอะไรนะคะ ก็อยากให้กดไลค์กด subscribe นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ EP หน้านะคะสำหรับวันนี้มิกกับพี่นาขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับชาวมนุษย์เงินเดือนทุกท่าน ครับ
Thanks God it's Sunday.
อาทิตย์นี้มีเรื่องเล่า